วันอาทิตย์หยุดงานติ ใกล้มื้อเข้ามาเรื่อยแล้ว เอาบาดใกล้มื้อเข้ามาเรื่อย มื้อนี้วันที่สอง ว่าสิเอาเต็นท์พร้อมนำบัดนี้ ยืมเต็นท์เขา เตรียมไว้เบิ่งนะ วันที่สาม หมู่คณะพระสงฆ์เพิ่นก็สิเริ่มเข้ามา เก็บรายละเอียดที่บ่ออกบ่ออกเราเฮ็ดไว้ตามกุฏิตามสถานที่ต่างๆ ช่วยกัน บ่แน่นอนในปีนี้อาจสิได้จัดปีสุดท้ายไปแล้วเดะนี่ สำหรับหลวงพ่อไพนี่ ร่างกายมันผุพังเบิดแล้วเดะทางใน กระดูกเส้นเอ็นเจ็บ ย้ายไปหม้องหั้น ย้ายไปหม้องนี้อยู่เรื่อยนะ แต่ว่าใจมันก็บ่ได้เจ็บนำมันตลอดหรอก บางเทื่อมันก็แวบไป <laughs> เอา เอากูเบิ่งวะ ขันธมารนี่วะ เอาให้มันตายเบิ่งว่า <laughs> ศูนย์เบิ่งนะ ยามมีสติมีกำลัง ฟัดมันจังยกเบิ่งว่า ตกเป็นทาสมันมานี่หลายภพหลายชาติแล้วล่ะ ภพชาตินี้ โอ้ มันที่สุดเลยเฮา ภพชาติแห่งการเกิดเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนานี่มัน ที่สุดของการอุบัติขึ้นเกิดขึ้นได้เด้ เหลือแต่เฮาสิทำตอนนั้นบัด เหลือแต่เฮาสิทำสิพึงปฏิบัติ ให้มันถึงเท่านั้นบัด เฮ็ดจั่งใดมันสิพึงปฏิบัติให้มันถึงได้ก็ความอดทน ความเพียรนี่แหละสำคัญ อย่างหมู่เฮาญาติโยมก็อดทน เบื้องต้นก็อดทนต่อการเสียสละ ผู้เพิ่นอยู่ไกล มีธุระรัดตัว ภารกิจรัดตัวก็เสียสละทรัพย์สินเงินทองมาเป็นแรงผลักดัน ผู้อยู่ไกลเฮาก็เสียสละเทิงแรงทรัพย์ เสียสละเทิงกำลังนะ ซอยกันเฮ็ดไป การเสียสละมวลหมู่นี้ถ้าบ่มีความอดทนแล้วไปบ่ได้เด้ ต้องมีความอดทนนะ ให้เฮาตั้งใจอยู่ตลอดว่าการทำคุณงามความดีในทางพระพุทธศาสนานี่ บ่แม่นทำเพื่อบ่ให้จน บ่แม่นทำเพื่อบ่ให้เจ็บ บ่เพื่อ บ่แม่นทำเพื่อกันตายเดะ ทำเพื่อให้เข้าใจมันนะ ความจนนี่มัน โอ้ พระพุทธเจ้าเพิ่นเคยตรัสไว้ บางภพบางชาตินี่เฮาบ่ได้กินบ่ได้ทานไว้นั่นนะ บ่ได้เสียสละ บ่มีจิตใจเอื้อเฟื้อ คือความตระหนี่ขี้เหนียวนี่ล่ะ เพิ่นบอกไว้สมัยครั้งพุทธกาล ว่ามันครั้งพุทธกาลมันก่อนพุทธกาลนี่ พระเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสองค์เดียวอยู่คือหลวงพ่อไผ่จังซี้ล่ะ มันมีพระอคันตุกะเดินทางมานะ เดินทางมา แต่ว่าผู้เดินทางมานั่นเพิ่นเป็นพระอรหันต์ บ่แม่นพระปุถุชนคนธรรมดานะ ก่อนสิมาฮอดอารามฮอดวัดนี่ เพิ่นผันผ่าน ผ่านบ้าน ผ่านบ้านของ ของเศรษฐี ผ่านที่สวนของเศรษฐีนะ เศรษฐีเพิ่นก็กำลังเตรียมสถานที่กุรีกุจรสิ ทำบุญนะนะสิบริจาคให้ทานโดยเฉพาะให้ทานกับพระเจ้าพระสงฆ์นะ พอมาพักนำ ก็ได้ถามกับคฤหบดีเหมือนว่าสิมาพักอยู่อารามนี่ล่ะ ตกบ่ายคอยมาแล้วบัด เศรษฐีนั้นมานิมนต์พระในวัดนี่ ว่า ผู้ขานิมนต์พระอาคันตุกะผู้เพิ่นมาพักนำนี่ไปร่วมบุญนำในเด้อหน่อย เศรษฐีนั้น นิมนต์พระนะ พระเพิ่นก็รับปาก โอ้นะ สิมาแย่งแบ่งเอกลาภมาไปได้เด้มาบ่เดียวยังสิได้นิมนต์เขาไปนำอยู่เพิ่นนะมันก็ มีความขุ่นหมองในใจนะนะของพระขี้เหนียวเนาะพระขี้ถี่ <laughs> ย่านหมู่มาแบ่งเปลี่ยนแบ่งเอกลาภเจ้าของไป <laughs> บัดเวลายามสอบมาเพิ่นไปเรียกอยู่ เอาเอาเล็บมือเคาะประตูนะ แบบวิชาศรีธนญชัยนะเคาะ สองสามเทื่อบ่ฮู้เมื่อล่ะแต่จริงเพิ่นก็รู้จักอยู่หรอก พระอาคันตุกะเพิ่นอยู่ใน กุฏิน่ะเพิ่นก็รู้จักอยู่แต่ว่าเพิ่น เพิ่นคิดเห็นใจพระ เจ้าอาวาสนี่นะ ใจเป็นทุกข์นั่นนะ เพิ่นก็เลยไปรับนิมนต์ผู้เดียวที่ละบาด ผู้เศรษฐีนั่นก็เลยถามว่า ไสล่ะพระอาคันตุกะองค์ที่มาพักนำเมื่อวานนี่ คือบ่เห็นมานำจังซี้นะ โอ้ยนอนซบนอนขี้เศร้า ไปปลุกเคาะประตูแล้วก็บ่ตื่นน่ะนะ อย่ามันสายได้มาก่อนว่าซั่น พอฉันเข้าแล้วเสร็จภัตกิจแล้วเพิ่นเศรษฐีก็เลยว่า กษัตริย์ผู้ข้า ฝากภัตตาหารนี่ ไปถวายเพิ่นแหน่หาเพิ่นป่วยอาพาธเจ็บ เพิ่นสิบ่ได้ฉันภัตตาหารว่าซั่น ก็เลย เอาอาหารใส่บาตร มานำ ใจก็คิดดีล่ะพระขี้ถี่นะคิดโอ้ยขนาดมาเห็นกันชั่วครั้งชั่วคราว ยังฝากอาหาร ไปให้ หาพระองค์นั้นติดใจในเอกลาภติดใจในการอุปถาก บ่หนีไปจากเฮาก็สิมาแย่งเอกลาภแย่งสิ่งของไปจากเฮา คิดไปย่างลัดธงกลับมา ย่างไปก็คิดไป บ่ได้แล้วว่าซั่น งวกซ้ายงวกขวาแล้วก็ ปลอดคน เคลียร์เฟืองออกตัวบาด เทเข้าในบาตรนั่น ถิ่มเอาฟางกบไปกลับไปวัด พระอาคันตุกะของจิตเพิ่นบริสุทธิ์แล้วเพิ่นเป็นอาคันตุกะนี่แปลว่าผู้มาเยือนผู้มาพักผู้จรมานั่นนะอาคันตุกะนะมาพักแล้วก็เลยรู้จักว่าพระองค์นี่จิตใจบ่ดีแล้วอยู่ไปบ่ได้อยู่ไปโดนแล้วสิบาปไปหลายหลังจากองค์นี่เขามารับกิจนิมนต์ในบ้านเศรษฐีเพิ่นก็ออกจากอารามนั้นไปพวกนี้พอจิตมันบ่เที่ยงเนาะบ่ว่าฝ่ายเป็นกุศลหรืออกุศลที่มันปรากฏขึ้นในใจนี่มันก็บ่เที่ยงเวลาจิตเป็นปกติบาดคิดเห็นความบ่ถูกต้องของเจ้าของกูเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรนะเด้กูหลงไปในอกุศลความตระหนี่ขี้เหนียวจนป่วยเลยเลยป่วยโซ่เลยนะคิดเบิ่งติล่ะป่วยโซ่เลยคิดเห็นความขี้ร้ายเจ้าของเฮ็ดกับเพิ่นนั่นนะตายเลยว่าตายตายแล้วไปเกิดเป็นเป็นไปเกิดอยู่ในลูกของชาวประมงก็มีอยู่สิบครอบครัวนะมีอยู่สิบครัวเรือนหาปลากินก็แบ่งปันกันอยู่สุขสำบายกันพอเด็กน้อยผู้นี้ไปอุบัติขึ้นในท้องแล้วหาปลาเคยได้ก็บ่ได้จับปลาได้ขายอยู่สนุกสนานกันอยู่ดีมีสุขกันเลี้ยงครอบครัวไปได้ก็อยู่บ่ได้หากินบ่กุ้มบักก็เลยมาแยกกันบาดมันเป็นน้ำอีหยังว่าแยกกันเบิ่งแยกกันเบิ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละห้าครอบครัวกลุ่มครอบครัวผู้เล็กน้อยมีในท้องบ่อยู่ฝั่งนี่ก็หากินบ่ได้อีกเขาก็เลยโอ้ยเป็นน้ำผู้นี้แท้ๆกำลังมีท้องก็แยกหนีจากหมู่พอคลอดออกมาแล้วพอกลุ่มโตเจ้าของแล้วแม่เอาไปปล่อยทิ้งในตลาดเพิ่นได้เด็กน้อยผู้นั้นอยู่บ่ได้แม่หากินบ่พอกินพออยากเอาไปปล่อยทิ้งในตลาดเสื้อผ้าขาดลุ่งลิงพระสารีบุตรมาบิณฑบาตเห็นเห็นไปฮอดบุพกรรมของเด็กน้อยผู้นี้เพิ่นได้พระสารีบุตรก็เลยว่าเอาไปบวชนำเอาไปไปบวชแล้วก็ปฏิบัติเฮ็ดดีนำครูบาอาจารย์แต่ว่าฉันเขาบ่เคยอิ่มจักเทื่อไปบวชนะคันไปบิณฑบาตมาฮอดหม้องโตสิรับบาตรสายตาของผู้ที่ใส่บาตรก็เห็นของในบาตรเต็มแล้วจังซี่นะก็ปล่อยผ่านไปนั่นนะแต่ว่าในบาตรบ่มีหยังว่าซั่นจ้ะ จนว่าสุดท้ายพุ่นเด้ สุดท้ายพุ่น ฮู้จักว่าเราสิปรินิพพานน่ะ แล้วจิตเป็นพระอรหันต์พุ่นเด้ เราบวช แต่ฉันเขาบ่อิ่มจักเทื่อ บิณฑบาตก็พอบ่ได้ ก็กำเกินเกินไป พระสารีบุตรนี่แหละไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ สองเทื่อก็ย้อนพระลูกศิษย์เพิ่นนี่แหละ บิณฑบาตว่าพุทธ มื้อนี้แหละสายๆนี่เพิ่นนี่สิปรินิพพานแท้ เบิดอายุขัยแล้วไปบิณฑบาตมาว่าสิให้เพิ่นฉันอิ่มจักมื้อจังซี่นะ พอบิณฑบาตกลับมาแล้วเพิ่นฝากบาตรไว้กับองค์หนึ่ง เสียไปถวายองค์นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าฝากไปก่อนเฮาไปทำ ภารกิจจักหน่อยก่อนว่าซั่น อย่าฝากเอาไปให้เพิ่นเด้อถ้าเฮาอยู่นี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นนั่นเพิ่นเอาไปให้พระองค์นั้นก่อนพอเอาบาตรไปฮอดให้บาตรเขาในบาตรมันบ่มี พระสารีบุตรกลับเข้ามาบิณฑบาตใหม่ จังเอาเขาไปให้เพิ่นฉันในขณะที่ฉันนั่นพระสารีบุตรก็ต้องจับเชิงบาตรขาบาตรไว้พร้อมเด้ บ่ปล่อยมือว่างออกจากหั้น ให้มันฉันได้อิ่มมันนะ พออิ่มหนำสำราญเกิดมานั่นฉันงวดนั้นน่ะฉันเขาอิ่มมา เล่านั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเพิ่นก็ เดินชานเข้าสู่ ปรินิพพาน ดับขันธ์ไป กรรมของธรรมบ่ดีกับพระอรหันต์นั่นติ ความตระหนี่ขี้เหนียวความละโมบโลภ ย่านเขามาแย่งเอกลาภย่านเขาอันนี้ โอ้มันรุนแรงแฮงแต่เด้ กรรมของเฮาผู้บางผู้บางคนใส่ร้ายป้ายสียิ่งพระเพิ่นมีความบริสุทธิ์อยู่แล้วแฮ่งไปใส่ร้ายป้ายสี คนบ้านแตกสลายขาดครอบครัวแตกม้างพังเพพุ่นเด้ บ่ธรรมดาเด้กรรมมวลมื้อนี้นะ เป็นตาย้านหลายเติบอยู่เลย <laughs> พวกในทางพุทธศาสนาเพิ่นจังว่า อรหันต์แห่ง แต่ว่าจิตเพิ่นบ่ได้ทุกข์บ่ได้เดือดร้อนนำแล้วมันสิปรากฏขึ้นจั่งใดเพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนบ่ได้ทุกข์นำนะ แต่ว่าสิ่งที่มันปรากฏขึ้นเพิ่นเว้าเรื่องบ่มีเอกลาภนำหมู่บ่มีบริวารน่ะนะ อยู่ไปนะ แต่ว่าเฮานี่ ผู้เสียสละ แรงกายผู้เสียสละเวลาออกมาเฮ็ดนี่ ให้พยายามกันตั้งใจเฮ็ดเอาได้ จะได้คิดว่าเฮาเฮ็ดบ่มีประโยชน์บ่มีคุณอิหยังเด้ คุณงามความดีในทางพุทธศาสนามัน บ่คือวัตถุสิ่งของที่ได้ได้ไปกองมันเนิ่นเทินถึกไปเด้มันได้บำรุงใจเจ้าของ มันสิไปเฮ็ดให้เฮาบางเทื่อธุระการงานของเฮาบางเทื่อการเดินทางบางเทื่อมัน บ่เป็นตาได้ก็ได้ เป็นแต่ประสบอุบัติเหตุก็คือจั่งมันข้ามไปได้ คือเวลาเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้นมาใน การงานก็คือจั่งก้าวข้ามไปได้บางเทื่อเวลาเกิดวิกฤตขึ้นมากับการเงินคือจั่งมันก้าวข้ามไปได้จังซี้นะ เพราะหยังมันจั่งก้าวข้ามไปพลังใจเฮามันเข้มแข็งเด้ มันบ่ย่อท้อ มันบ่ท้อถอยนะ มันอดทน มันต่อสู้ได้นะ ในทางพุทธศาสนาการทำคุณงามความดีที่การเสริม เสริมความแกร่งให้ดวงใจจิตใจเฮามีความแกร่งขึ้นมา ให้มันประกอบไปด้วยสติ ประกอบไปด้วยปัญญา มีความนิ่งได้นะ บ่แม่นว่าเฮ็ดกันตาย บ่แม่นว่าเฮ็ดให้ร่ำให้รวยนะ ตัวร่ำรวยนี่มันขึ้นอยู่กับความขยัน ขึ้นอยู่กับความอดออม มัธยัสถ์อดออม ใช้จ่ายออกไปเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อการดำรงอยู่ของเฮา มัธยัสถ์บ่แม่นตระหนี่ขี้เหนียวได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้สรรเสริญคนหาเงินได้หลาย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้สรรเสริญคนหาเงินได้หลาย คนใช้จ่ายฟู่ฟ้า พระพุทธเจ้าเพิ่น สรรเสริญคนรู้จัก มัธยัสถ์ ใช้จ่าย คำว่ามัธยัสถ์นี่เงินที่เราใช้จ่ายออกไปนี่ คือบ่เกิดโทษนั่นนะ มีแต่ประโยชน์สิเกิดขึ้นกับเรามากน้อยตามเหตุปัจจัยของมันนั่นนะ ผู้ลางคนใช้เงินแล้วเป็นโทษก็มีเด้เห็นบ่ เป็นข่าวเป็นข่าวใช้เงินเป็นโทษ เป็นโทษกับคนรอบข้าง เป็นโทษกับสังคม เป็นโทษกับสุขภาพร่างกายเจ้าของ ใช้เงินเป็นโทษนะ แต่ว่าเฮานี่ใช้เงินเป็นประโยชน์ เป็นผู้รู้จักมัธยัสถ์ ใช้จ่ายเป็นประโยชน์ เงินเสียออกไป เงินหาเงินสิบหลุดออกจากถงไป เกิดประโยชน์เกื้อกูลต่อการดำรงชีพของเฮา ของการเป็นอยู่ของเฮา นี่สำคัญ เพิ่นว่าพุทธศาสนาสอนแบบนั้นนะ สอนแบบนั้นให้เฮาเข้าใจ ให้เฮาเข้าใจเข้าถึงพิจารณาให้มันละเอียดลึกซึ้ง บ่แม่นว่าเฮาเข้ามาแล้วบ่เกิดสติเกิดปัญญาเด้ ศาสตร์ของพุทธศาสนาเป็นศาสตร์แห่งปัญญา มีสติปัญญา ให้มันสมบูรณ์ขึ้น เฮามีสติปัญญาอยู่ดอก แต่สติปัญญาของมันถูกควบคุมด้วย ความ อวิชชานะ มืดมิดปิดไว้บ่เกิดสติ ไหลไปนำมัน ความโกรธเกิดขึ้นก็ไหลไปนำมัน ความหลงเกิดขึ้นก็ไหลไปนำมัน ความละโมบโลภมากเกิดขึ้นก็ไหลไปนำมันนะนะ สติมันบ่มีกำลังนะ เฮาจึงมาฝึกสติปัญญาเฮาให้มีกำลังนะ สิ่งที่เฮาทำเฮาเฮ็ดอยู่คุมื้อนี่คือกัน มันบ่ไปหยัง มันบ่กันตายเลย การทำแบบ ตายเบิด ตายมันตายแต่ร่างกายเฮานี่นะ ใจเฮามันบ่ตายนำนะ เห็นไปแต่ใจ เห็นไปแต่กายเฮานี่นะ ป่วยเห็นป่วยแต่กายเฮานี่นะ ใจอยากให้มันป่วยนำ เหนื่อยให้มันเหนื่อยแต่ใจเฮานี่ ให้เหนื่อยแต่กายเฮานี่นะ ใจอยากให้มันเหนื่อยนำมันนะ ใจดวงนี้มันบ่ บ่หนุ่มบ่เฒ่าบ่แก่นำไผดอก มัน ถ้ามันถูกปัดออกจาก โลภะโทสะโมหะแล้ว มันผ่องใสอยู่ตลอด จิตมันเป็นอัปปภัส จิตจิตเป็นประภัสสรอยู่แล้ว ใสสะอาดดังแก้วอยู่แล้วนะ คือจั่งน้ำนี่ล่ะ ถ้าเฮาเอาน้ำเอาสีเขียวไปใส่มันก็เป็นสีเขียว เอาสีแดงไปใส่มันก็เป็นสีแดงนะ ปกติน้ำมันใสสะอาดอยู่แล้วว่านั่นนะ ใจเฮาคือกัน ถ้าอารมณ์ความโกรธเข้าไปมันก็ขุ่นมัวทีละบาด <laughs> ขุ่นมัวขึ้นมา ถ้าอารมณ์ กุศลเข้าไปแทรกมันก็ปิติเบิกบานมีความสุขใสสะอาด เวียนเข้าเวียนออกอยู่หั่น เฮาจึงหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างโลภบ้างเสียสละบ้างอยู่หั่นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมีแต่ความเสียสละอยู่เรื่อย เสียสละง่ายๆทำบุญง่ายๆก็คือหนึ่งบ่ต้องว่าต้องมาวัดทุกวันก็ได้แต่ว่า เสียสละบ่ต้องเสียสละเลยวัตถุสิ่งของมันต้องอาศัยสถานที่ อาศัยคนทั้งสองฝั่งเด้ มีผู้ให้ก็ต้องมีผู้รับ การเสียสละให้ทานโดยวัตถุนี่ ถ้าไปทานแต่บ่มีผู้รับนี่ก็ถือว่าผลทานบ่สำเร็จประโยชน์เด้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทางพุทธศาสนาเพิ่นสอนให้กระชับละเอียดขึ้นก็คือ ให้ทาน ละความละโมบ โลภมากละความโกรธ ละความหลงนี่นะ บ่ให้มันอุบัติขึ้นมีอำนาจมาควบคุมจิตใจบริหารใจเฮาไป แล้วสำบายนะอดทนให้มันได้ฝึกปฏิบัติกับฝึกปฏิบัติละม่วนนี่ล่ะทุกมื้อนี่ ละความ ละโมบละความโกรธละความหลงม่วนมื้อนี้ถ้าเฮาละม่วนมื้อนี้ได้มันก็ห่วย เดี๋ยวยังมาเกิดอีก เกิดมาก็มาตายยังว่าทานนี่ มันมันต้องได้ฟังนำ การทานซื่อๆคือกันกับคนเอาข้าวไปเอาอาหารไปให้หมูกินเด้ล่ะถึงเวลาก็ไปเทให้หมูกิน กินแล้วก็เข้ามา หมูหิวก็ไปหมุนกิน เห็นบ่เฮาทานกันถึงเวลาก็ไปจังหัน ไปจังหันแล้วก็รับพรสัพพีติโยก็กลับมา เฮาก็มาจมอยู่ความละโมบโกรธโลภหลงกันคือเก่าอยู่บ่คงมีผู้ใดชี้แนะบอกสอนเฮา ก็บอกเรื่องทานทางพุทธศาสนาบอกคำสอนทางดับทุกข์ก็ว่าคือเว้าสูงแท้ เฮาเป็นคนธรรมดาเว้าบ่ได้ในเรื่องนิพพานห้วยแม่นสิเว้าบ่ได้เนาะ <laughs> สมสาเว้าสู่กันฟังซื่อๆว่าแม่นเออ ไปเว้าสูงแท้ เว้าอิหยังผุนเรื่องนิพพานมันพระอรหันต์บ่แน่นั่น เฮาเป็นพระปุถุชนธรรมดาไปเว้าอิหยัง เขาเว้าเฮาต้องหวังไปจังซั่นเนาะตั้งใจปฏิบัติให้มันสิ้นบทไปแบบนั้นเนาะ นิพพานบ่ได้แปลว่าสูงต่ำอิหยังเด้ เห็นบ่ต้องพอไปเทศน์อยู่ตะกี้ เขาประกาศชื่อแล้วขึ้นไปเทศน์ พระองค์หนึ่งเพิ่นว่าอย่าสิเทศน์สูงในเด้อเพิ่นว่าเทศน์สูงหลายผมไปนำบ่ได้เด้เพิ่นว่าเพิ่นสิเทศน์กันต่อไปนะต่อจังเฮาว่าเทศน์มีสูงมีต่ำอยู่บ่เฮาว่า <laughs> มันต้องมีแต่ความกลางๆบ่สูงบ่ต่ำมีความกลางๆเป็นกลางๆเป็นธรรมดาเป็นนั่นตัวเทศน์จังสิแม่นเนาะ เทศน์นี่มีสูงมีต่ำมันบ่แม่นธรรมะในทางพุทธศาสนาดอกนะ อ้าวมื้อนี้ พาเฮ็ดงานอีกแล้วมื้อนี้ เอาซ้ำนี้ละ สวยที่แหละมื้อนี้ว่าสิทดลองกล้องตัวใหม่ก็เลย <laughs> แอดมินก็กุ๊กกุ๊กกักกัก